รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony Model CFS-E สิบสี่ นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ สายไฟเป็นยี่ห้อ Panasonic อย่างดีเลยนะครับ มีช่องใส่ถ่านด้านหลังนะเลข serial ทุกอย่างยังอยู่ ใช้ถ่านเบอร์ C หกก้อนนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ลองให้แต่รางถ่านสะอาดเอี่ยมเลย น่าใช้ได้ปกตินะครับ นะฮะเริ่มต้นก็เสียบสายไฟด้านหลัง เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เสียงดีมากนะฮะ ตัวนี้เสียงดีมาก ใครซื้อไปไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ volume tone ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ ซ้ายสุดจะเป็นเทป ตรงกลาง เอฟ เอ็ม ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องทราบทั้งหมดนะเพราะว่า
เอ เอ็มรับถึง หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์ส่วน เอฟ เอ็มรับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์
บางคนก็ยังไม่ถูกแบล็คลิสต์นะครับ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ
เรื่องหมายถึงว่าธุรกรรมในประเทศเนี่ยมันมันเกิดขึ้นเรื่อยๆ
มันเลยจากเก้าสิบสองหนึ่ง สองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ
นะครับ การการส่งไปตรวจสอบมันอาจจะเจอแบล็คลิสต์หรืออาจจะไม่เจอแบล็คลิสต์ก็ได้
อันนี้เอ เอ็ม นะครับ สถานะไฟติดครบนะฮะมีช่องไมค์ตรงนี้นะครับ ตรง
ทีมตำรวจก็มาช่วยนำพา
ตรงกลางจะเป็น เอฟเอ็ม นะครับ
และก็บุคคล เอ เอฟ ซี Champions League
เราได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะนะครับ
ทู นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีลงสนามในรอบน็อกเอาท์
เราทดสอบอัด อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
แบงคอกยูไนเต็ด
อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากช่องไมค์ตรงนี้ลงเทปได้นะ
ตัวแทนจากไทยลีกครับก็มีโปรแกรม เปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ รับการมาเยือนของซิดนีย์ เอฟ ซี จากออสเตรเลียครับ ใน เอ เอฟ ซี Champions
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับ ซ้ายสุดเป็นเทปกอขวา กอขวาเนี่ยถ้าม้วนฝืดๆมันจะไม่ไปเลยนะ
วิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ
นะฮะแต่ถ้าม้วนแบบดีๆใหม่ๆเนี่ยก็คือกอได้ปกติเลย
รับการมาเยือนของซิดนีย์ เอฟ ซี จากออสเตรเลียครับ ใน เอ เอฟ
กอขวานะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ กอซ้ายนะครับ
ว่าอย่างนั้น
นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนี่ปกติหมดเลย แต่กอขวานี่บางม้วนที่ฝืดๆมันจะไม่ไปนะฮะ
聞こえる声よ、
เรื่องเสียงนี่สุดยอดนะครับ
私は会いたいあの人に。夢を見ては涙ぐむ私の
หูฟังเสียบปกตินะครับ
恋、
หูฟังอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
誰も知らない。瞳閉じれ
นี่เป็นที่ม้วนนะ
ば
ม้วนบาง
浮かぶ
ม้วนโดนอัดทับนะ ต้องขออภัย
笑顔、私は恋しい帰らぬパパが小さくとも。
โทนทุกอย่างปรับได้ปกติเลย โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ